โอเคก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะก็ผมพี่แบงค์เนาะจากเพจตามผมลงทุนแล้วก็ช่อง YouTube ตามผมลงทุนก็อุ๊ยขอโทษจริงๆก่อนพอดีช่วงหัวค่ำติดธุระแล้วก็ ตัดต่อตัดคลิปไม่ทันเนาะก็เลย เลยไม่ได้ลงไม่เลยไม่ได้ลงคลิปตอนช่วงหัวค่ำก็พอดีเสร็จธุระเรียบร้อยแล้วก็เลยลองมาดูเป็น case study ไว้ให้แล้วกันว่าแผนที่คุยกันเมื่อตอนเย็นวันนี้ครับว่า มันวิ่งตามแผนที่เราได้คุยกันหรือเปล่าเนาะก็ลองเป็นเคสลองดูเป็น case study แล้วกันเนาะส่วนใครที่สนใจอยากจะเปิดพอร์ตเนาะกับทาง XM ก็คือ
หน้างานตอนนี้
ก็ลองคลิกเข้าไปที่ข้างใต้แผนการเทรดของมุมมองการเทรดของแต่ละวันเนาะ คลิกลงมาข้างล่างตรงนี้ปุ๊บเข้าไปแล้วก็มันจะมีช่องให้เราใส่ข้อมูลการเปิดพอร์ตเนาะตรงนี้สำหรับคนที่ยังไม่มีพอร์ตกับ XM ส่วนคนที่มีพอร์ตกับ XM อยู่แล้วก็สามารถที่จะเปิดบัญชีเพิ่มตรงนี้ได้ ก็ฝากไว้ให้พี่ๆมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับของเราเนาะแล้วก็ ส่วนใครที่อยากจะลงคลาสเรียนเนาะก็เดี๋ยวอดใจประมาณวันเสาร์นี้เดี๋ยวผมจะเริ่มทยอยให้เปิดรับสมัครเนาะแล้วก็ ฝากไว้นิดนึงว่าคลาสนี้คลาสรุ่น5ออนไลน์เนี่ยก็คืออาจจะเป็น รุ่นสุดท้ายก่อนที่ผมจะพักยาวเนาะพอดี เข้าช่วงเทศกาลแล้วก็ จะไปเที่ยวอะไรพวกนี้เนาะแล้วก็อาจจะหยุดยาวประมาณอย่างน้อยก็มองว่าสักประมาณ3เดือนส่วนรายกลุ่มรุ่นนี้ก็คือรุ่น5นี่เนาะก็อาจจะให้อยู่กันยาวๆเลยก็จนถึงครึ่งปีก็คืออยู่จนถึงมิถุนาปีหน้าแต่ส่วนการวางแผนการเทรดหรือไลฟ์แผนการเทรดประจำวันก็คือ ก็ถึงก็ตั้งแต่มกราจนถึงมีนาเหมือนเดิมเนาะ ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วก็ เดี๋ยวไปดูคลิปที่เราประชุมแผนกันเมื่อช่วงหัวค่ำกันเนาะว่า เรามีมุมมองในการวางแผนการเทรดกันยังไงโอเคครับไปดู
Trend line ชุดนี้คือเฮ้ยระวังระวังมันจะลงแบบพรวดนะแต่การลงพรวดของมันเนี่ยมันไม่ใช่ว่าลงลงทีเดียวปึ๊ดอาจจะเป็นการลงแล้วดึงนึกออกไหม
อือฮึ
ลงปึ๊ดแล้วก็ดึงลงปึ๊ดแล้วก็ดึงปั้งอย่างนี้
อืม
แล้วก็ลงอีกขาหนึ่งอย่างนี้ เพื่อฟอร์มกรอบของ time frame ไหน time frame 15 นาทีหรือ 30 นาที
สี่
คือเป็นการฟอร์มกรอบขาลง
อืม
เป็นการฟอร์มกรอบขาลง แล้วก็จะทำให้ H1 overbought เอ๊ะ H1 oversold แล้วก็ 4 ชั่วโมง oversold เพราะฉะนั้นเดี๋ยว
อืม
รอดูไอ้ฟอร์มกรอบตรงนี้แล้วกันว่าไอ้การลงตรงนี้เนี่ย จุดที่มันจะเด้งเนี่ยมันอยู่ตรงไหน คือถ้ามันลงไปนะจุดที่มันจะเด้งเนี่ยมันอยู่ตรงไหน
โอเค
เพื่อจะเล่นอะไรฮะเพื่อจะเล่นหน้า buy ขึ้นไป
หน้าบาย
เพื่อจะเล่นหน้า buy ขึ้นไป ส่วนหน้า sell ใครจะเล่นก็คือมองมองรอบสั้น มองรอบไวให้ดีตรงตอน 15 นาที overbought ขึ้นมาแล้วกัน แล้วก็ยิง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 ลงมารอบสั้น
อืม
ซึ่งกรอบณตอนนี้เราจะเห็นว่าเฮ้ยเราเล่นกันประมาณแค่เท่าไหร่เองพี่ 1784 ใช่ไหม จนถึง low ข้างล่างเนี่ย1786โดยประมาณเนี่ยเราเล่นกันอยู่แค่เนี้ย8เหรียญอ่ะ
ใช่ 1776อืมอืม
1776 ถึง1784เนี่ยเราเล่นกัน8เหรียญตั้งแต่เมื่อคืนแต่ถามว่าเมื่อคืนเนี่ย
ใช่ เล่นแค่นั้นแหละ ถูก
คนที่ได้1776ตรงนี้เนี่ยคือผมไม่ได้นะผมไปรอที่1772กับเอ้ยผมไปรอ1773เมื่อคืน
อ
ก็ตั้ง pending ตั้ง pending ตั้ง
ืม
buy limit ไว้ไม่ได้ของแต่ว่าใครที่ได้ของแนวสู่หัว
อืม อืม
PP ตรงเนี้ย ก็น่าจะ
อืม
ได้รอบหนึ่งน่าจะได้รอบหนึ่ง
ได้อยู่ได้อยู่อืม
เมื่อวานเห็นมีหลายๆคนได้ตรง1776ผมไม่ได้นะผมไม่ได้เมื่อคืน
อืม
ก็ ของ time frame 1ชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นรอบของ I เนี่ย overbought ใช่ไหมเนี่ย overbought แต่ยังไงก็คือ overbought ไม่ผ่าน
อืม
high ถูกไหมก็ยังย่อเสร็จเนี่ยยังไม่เล่น
อืม
oversold เลยซึ่งถ้าชุดเนี้
ถูก
ยก็เลยมองว่าเฮ้ยถ้าชุดนี้มันเป็น A B C ของ A ล่ะแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยเป็น A เนี่ยลงมาเป็น A แล้วก็ A B C ตรงเนี้ย ปึ๊กอย่างเงี้ยเป็น B เป็น A B แล้วก็ C ของ B ตรงนี้ เพื่อจะเล่นขา C ขึ้นไปอย่างนี้โอเคเนี่ยท่านี้น่าสนใจ ท่านี้คือน่าสนใจเพื่อดึงให้
อ๋อ
oversold ดึงให้ H1 oversold แล้วก็จะเป็น oversold ยก low แล้วก็เพื่อเล่นหน้าขึ้นของขา C น่าสนใจอันนี้คือเล่นดูที่ time frame ย่อยดูที่ time frame ย่อยทีนี้ไปดูใน time frame 30 นาทีดูที่ว่ามีการฟอร์มหัวหรือยัง น่าจะมีการ
30
30นี้น่าจะมีการฟอร์มหัวแล้วนะ นี่
มีแล้วนี่
ดูชุดล่างก่อนดูชุดล่างก่อน ดูชุดล่างเราเห็นตรงไหนชุดล่างเราเห็นตรงไหนชุดล่างเราเห็นตรงนี้ เห็นไหม RSI oversold RSI oversold เกิดอะไรขึ้นฮะตรงนี้เกิดอะไรขึ้น
ค่ะ อืม นั่นน่ะไดบูได
Divergent เกิด bull div แล้วก็เบรกไหมฮะเบรกไปแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้
อืม เบรกเบรกแล้วเรียบร้อย
จะเป็น ฉะนั้นตรงนี้จะเป็นจุด stop loss
หัวเขาขึ้น
ของหัวของ30นาที เพราะฉะนั้นมองว่าเอ้ยถ้ามันเป็นการย่อลงมาไม่หลุด
อืม
low ยังไงมันไปหาเป้าของ bull div ตรงนี้แน่ 161.8
อืม
1793 1793
อืม
เมื่อกี้ผมตั้ง alert ไว้ผมเอาออกไปแล้วนี่อันเนี้ยเนี่ยวางอีกที
เออ อาจารย์บอกกันเมื่อคืนแล้ว 1793
ฮะ คือมัน sideway มัน sideway แบบ ประมาณว่าเอ๊ะถ้ามันเล่น
อืม
impulse ตรงนี้นี่คือระวังมันดีดแรงนะตรงเนี้ยเพราะมันเป็นการเก็บของเป็นเผลอๆตรงนี้อาจจะเป็น
แรง
last x ไปเลยนะเนี่ยอาจจะเป็นอะไรฮะ1แล้วก็
ใช่
ABC ของ flat ใช่ไหม
หนึ่ง
ABC ของ flat
เอ อ
1 2แล้วก็อะไรฮะ3 3นี่ก็คือ 3x ไหมดูดิ
เออ อืม
ยังไม่ถึงนะเป็น3 3x อนุโลม 3x อนุโลมแค่นั้นเอง
อนุโลม อืม
แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยอาจจะเป็นอะไรฮะลงมาเป็น A B C
อืม
เนี่ยอาจจะเป็น x ก็ได้นะ x เป็นล้าน x ไปเลยแล้วก็อะไรฮะแล้วก็ A B C อย่างนี้ ปั้งมา1773ปึ้งแล้วก็อะไรฮะจบ4ตรงนี้ ให้ระวังการขึ้นเป็นจะกลายเป็นว่าจะเกิด5 extension นะ ระวังจะเป็น 5x ก็คือจะเป็น double extension
อื ม
จะเป็น double extension ซึ่งไม่ค่อยได้เห็นนะ ทรงนี้คือเราจะไม่ค่อยได้เห็นหรือคือเห็นยากคือเห็นอะไรฮะเห็นขึ้นขยาย2ชุดก็คือเห็น
อืม
3x ด้วยแต่คือ 3x ตรงนี้มันเป็นแค่ 3x อนุโลมไง3x แล้วก็เห็นอะไรฮะเห็น R 5x ด้วย จะเป็น double x จะเป็น double extension ก็ให้
ค่ะ
รูปแบบนี้ไม่ค่อยได้เจอนะให้เข้าใจก่อนว่าไม่ค่อยได้เจอแต่คือถ้าเจอก็คือไม่ต้องตื่นเต้น ถ้าเจอก็คือไม่ต้องตื่นเต้น ถ้าเกิดมีการตบหลุดตรงมาตรงนี้ปั้งก็โอเค
บ่าย
buy ขึ้นไปอาจจะเห็นอาจจะได้เจอ wave 5 extension อีกขาหนึ่งแล้วกัน คิด
อืม
ว่าน่าจะเล่นคือผมมองว่าเดี๋ยวมันจะเล่นท่านี้แหละมองว่ามันจะเล่นท่านี้แต่คืออย่างน้อยขอให้เห็นอะไรฮะ Sto oversold ก่อน ของอะไรขอ
time frame 1 ชั่วโมง
ง1 ชั่วโมงใช่ผมอยากเห็น time frame 1ชั่วโมง
ใช่
oversold ก่อน
ยังไม่เห็นก็เลยไม่นั่น ไม่ชัวร์ว่ามันจะขึ้น
อ่าฮะแล้วก็ในรอบของ30นาทีจะเห็นฟับฟับอย่างนี้เห็นไหมฟับฟับอย่างนี้ ปั้งแล้วก็อะไรฮะเบรกปึ้งเกิดอะไรฮะหัวขาขึ้น
อืม
ถูกไหมหัวขาขึ้นชุดแรกอะมันถึงเป้าเรียบร้อยแล้วเป้าอะไรฮะเป้า
ครับ ถูก
161.8 ถูกไหม
ถูก
มาถึงมันมาถึง 200% นี่เห็นไหม
โอ้ย 1792เข้าสามนี่คลัสเตอร์นั่นน่ะ
เปิด ฮะเนี่ยนั่นแหละ
อาจารย์ครับขออนุญาตเมื่อกี้ที่อาจารย์บอก
นี่ ครับ
oversold นี่เป็น RSI หรือว่า Sto ครับอาจารย์
Sto ครับพี่
โต
Sto H1 Sto H1 นะ นี่นะปึ๊บปึ๊บแล้วก็อะไรฮะปั้งเห็นไหมเนี่ย
ครับขอบคุณครับ
อ่า
นี่คือเล่นเป้านี้แล้วแล้วก็ชุดนี้ออกข้าง
ฮะ อืม
ให้ระวังว่าเฮ้ยนี่แล้วก็ให้ดูตรงนี้นะคือถ้าตรงนี้มันไม่ลงนะเฮ้ยระวัง
อืม
มันขึ้นมาแค่นี้แล้วก็ร่วงนะแล้วก็เป็นแนวคลัสเตอร์ด้วยนะ
อืม
เป็นแนวคลัสเตอร์ด้วยก็คือ1
อืม
1 1973นั่นแหละแล้วก็ข้างบนก็ประมาณ
อืม
1,800เดี๋ยวดูคลัสเตอร์มีคลัสเตอร์ไหนอีก
อืม
ดูตรงนี้นะ first oversold มีตรงไหนอีกนี่ first ลงมาตรงนี้1 oversold ขึ้นมาถึงตรงนี้
ยัง
ฟืดนี่ลงมาถึงตรงนี้ลงมาถึงตรงนี้ แล้วก็อะไรฮะ overbought overbought ไม่ผ่าน
อืม
high ย่อเสร็จ oversold
ไม่ผ่านไทยแล้ว
ย่อเสร็จ oversold ดูดิ oversold นี่หลุด low นะ oversold ตรงนี้คือหลุด low หลุด
นิดนึง
low นิดนึงแล้วก็อะไรฮะ overbought แต่เป็นการ overbought แล้วมันเบรก
อืม
ชุดนี้รอดูของ30นาทีแล้วกันถ้า30นาทีชุดนี้มันเล่นเป็น oversold ถ้าชุดนี้30นาทีเล่น oversold ชุดนี้จะมี pattern ของ M pattern มานะ ปั้งอย่างนี้
อืม
ผมมองอ่ะจริงๆผมมามองว่าไอ้1773เนี่ยมันควรจะมาแหละควรจะมาคืนนี้
อาจารย์บอกแต่เมื่อวานแล้ว1772เนี่ยใช่ป่ะ
ใช่ฮะนี่เนี่ยมองเนี่ยผมมองตรงนี้แหละผมมองตรงนี้แหละก็
จำได้
ลองกางทั้งชุดดูซิหน้างานตอนนี้ลองกางทั้งชุดดูซิว่าเอ้ยตอนนี้มัน แนวย่อประมาณสัก 38.2 เหมือน TFEX วันเนี้ยเหมือน TFEX วันเนี้ย ว่าแนวย่อ
อืม
38.2 ของมันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวดิ แต่พี่เอื้อมหนีทันนะโอ้โหดีดีมากเลยนะที่ถ้า mindset ไม่ดีนะโลภนะโดน <laughs> ผมบอกให้
โชคดี
ผมบอก
1777
แล้วผมคิดว่าพี่จะ open long ขึ้นไปนะตรงนั้นอ่ะ
ไม่เลยจานพี่หยุดเลย
เนี่ยก็คือตอนนี้ไอ้ 38.2 คือตรงนี้ แล้วก็ 61.8 ของมันก็คือ
อืม
1771 ตีว่า 1772 แล้วกัน
อืม
คือมัดรวมกันแล้วกันแนว 61.8 3 คลัสเตอร์ตรงเนี้ย 1771 กับ 1773 ประมาณนี้
นะ
1771 กับ
ครับ
1773 คิดว่าน่าจะลงมาแถวๆนั้นแหละ แล้วก็อาจจะเป็นรอบของอะไรฮะ รอบของ Sto oversold ของ 30 นาทีด้วย มันจะลงมาอย่างนี้ปึ๊ด
อืมสักที
ลงมาอย่างนี้ ปึ๊กแล้วก็ทำ M pattern อย่างนี้ปึ้งแล้วก็ค่อยขึ้นไป แล้วก็ค่อยขึ้นไป
ยิงขึ้นไป
อันนี้ของ 30 นาทีก็จะได้จะมีมุมมองประมาณนี้ ส่วน10 15 นาที15 นาทีเนี่ย oversold ยก low แล้ว นี่ตรงนี้ชุดหลังสุด คืออะไรฮะ คือตรงนี้ low ตรงนี้ เห็นไหม low ตรงนี้
อืม
แล้วก็ปั้ง overbought overbought อะไรฮะ overbought break high นะ แต่ว่า low ตรงเนี้ยหลุด low นี้ไง ก็เลยโดน cancel ไป พอโดน cancel เสร็จปื๊ดนี่ฟืดฟืดลงมา นี่เห็นไหม เป็นไรฮะจิ้มแล้วนะ
อืม
จิ้มแล้วนะ รอดูแล้วกันว่าถ้าชุดนี้มีการเบรกปั้งขึ้นไป
อืม
บางทีมันอาจจะไม่ลงมาก่อน อาจจะขึ้นไปเลย ถ้าขึ้นไปเลยทำไง ถ้าขึ้นไปเลยปุ๊บจะเกิดอะไรฮะ หัว
1792
จะเกิดหัวขาขึ้นของตรงนี้
อืม
วัดเป้าขึ้นไป
โอเค
วัดเป้าขึ้นไป ถ้ามันเบรกนะ ถ้ามันเบรก
อืม
วัดเป้าขึ้นไปของชุดหลัง คือตรงนี้
1792บอกว่า ว่าแล้ว
ประมาณ
792
ผมว่าไป
สามคลัสเตอร์
ประมาณ
ตรงนั้นแหละ
1792 ตรงนี้นะเนี่ย 1791.5 ตีว่า
อืม
1792 ถึง 1793 แล้วกัน
อืม
คือถ้ามันทะลึ่งนะ ถ้ามันทะลึ่งแล้วก็ขึ้นมาเลยนะ ปึ้งมันจะกลายเป็นทำอะไรฮะทำ
อืม
bearish butterfly ของ
W
15 นาทีนะ
อืม
เพราะฉะนั้นแนวที่เราจะเล่นกัน
อ๋อ bearish
แนวที่เราจะเล่นกันวันนี้ก็คือ ถ้าเราคนจะเล่น short ก็คือมารอตรงนี้
ข้างบน อืม
1791 1794 โดยประมาณเนี่ยตรงนี้หนึ่งหนึ่งตีว่า 1791 1793 แล้วกันโซนนี้ ส่วนใครที่อันนี้คือ
อ่า
sell ใครจะเล่นหน้า sell ก็รอตรงนี้ ส่วนใครจะเล่นหน้า buy ก็คือรอไหนฮะ รอข้างล่าง เนี่ย
ข้างล่าง72
72 72 73 โดยประมาณ
โอเค
นะ พอได้ไอเดียนะ ถามว่าไอ้ทรงกราฟแบบทรงกราฟชุดเนี้ยมันจะเสียทรงเมื่อไหร่
ได้
หน้าคนที่เล่นหน้า
อืม
buy คนที่เล่นหน้า buy กราฟจะเสียทรงก็คือหลุด
อืมข้างล่าง
low ตรงนี้
1765อืม
1765 1765 ส่วนคนที่จะเล่นหน้า sell ถ้ามันเบรก
อืม
261.8 ก็คือ 1792 1793 เนี่ย ก็คือมันวิ่งไปหาข้างบนเลยนะ
อืมอืม
ข้างบนก็
มันไป 1,800อืม
เนี่ยประมาณเนี่ย1,800 เท่าไหร่วะเมื่อกี้
อ๋อ
พัน
807เหรอ
อ่าฮะประมาณ1802
1808อาจารย์
เนี่ยประมาณตรงนี้ก่อนเนี่ย
อ่า